คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ได้ยินข่าวว่าหลวงพี่โต้งบ่สบาย เป็นจั่งใดไข้แล้วบ่
แม่น ไข้ขึ้นแน่แล้วแม่ <coughs> พูดถึงไข้ขึ้นแล้ว
อืม
จึงว่าไปอยู่วัดจุมศรี
ครับแม่น
ไปพักผ่อนซื่อๆว่าเฮ้ยจังใดไปแนวใด
ไปหาปู่ไปอยู่นำปู่
ครับ
ไปอยู่นำปู่ซื่อ
เอาปากใหญ่ๆนี่ให้ได้ไปหยังนี่ครับ
นี่บ่
เอาซ้ำให้แหน่
ก็ชัดเนาะ
อืมคล้องน้อยแท้
เลขนี้ที่ได้มานี่มันเป็นเลขอันนั้นต่อพ่อ เป็นเลขที่ว่ามื้อบุญหนองบักแวน
อืม
บุญกฐินนี่ล่ะ ลูกไปสวดมนต์ในบ้าน
ครับ
มันเดี๋ยวไปเห็นตัวเลขนั่นอยู่เทิงหัว พ่อเพิ่ม
ครับ
อืม
พ่อเพิ่มอันนี้กันเด้อนี่
ค่ะ
อันนี้เนาะ เดี๋ยวไปเห็นตัวเลขเทิงหัวตอนแรกว่ามันนั่นเอ้าหัวเพิ่นคือดำๆนะหัวมันขาวเนาะ
ครับ
ยังว่ายังติดหัวเพิ่นก็ยังว่าเอะใจปานใดปานพ่อนั่นสวดมนต์แล้วเดี๋ยวไปเบิ่งเอ้าบ่แม่นหัวดำ อิหยังติดหัวแล้วมันเป็นอันเป็นตัวเลขบัดนี้
อืม
ตัวเลขเทิงหัวเลย บัดนี้เดี๋ยวไปเห็นตัวเลขก็เลยก่อนจะกลับก็เลยว่าบอกโยมเพิ่นอยู่ที่ว่าเพิ่นไปฟังสวดมนต์นั่นล่ะ ว่านั่นอยากได้เลขกันอยู่เทิงหัวพ่อเพิ่มเด้อไปเบิ่งอยู่กับมับข้างขวา
ครับ
ตัวเลขจะเห็นแล้วมันพาไปเบิ่งเนาะโยมมันก็พาไปเบิ่ง ไม่ไปเห็น
อืม
มีแต่ลูกเห็นบานนี้ย่ำขึ้นพ่อเพิ่มมันไปฝันในคืนนั้น
ครับ
ฝันว่าลมมั่วที่ตัวหาตัวนี่ล่ะ แจกเนื้อปาดเนื้อแจกก้น
อืม
แจกแต่บ้านเต็มเลยบ้านนี้ย่ำมื้อเช้ามื้อนั้นเป็นมื้อทอด อยู่วัดนั่นล่ะก็เลยเพิ่นเลยถามว่าเห็นตัวเลขอยู่เทิงหัวนั่นเห็นตัวใด ก็เลยบอกกับเจ้าว่าตัวนี้ ตัวที่ลูกเขียนอยู่นี่ล่ะ
ครับ ครับ
ที่ว่าจะไปแล้วก็มั่นใจ คักอีหลีเลย
อืม
เพราะว่ากลับมายังฝันดี ได้มาฝันดีก็สิมั่นใจครับ
อืมเห็นเพิ่นดดให้อัน แบบให้เห็นอยู่
ซึ่งหัวมกทายก
เทิงหัว
แม่น
ค่ะ
มกทายกวัดเห็นเป็นตัวชัดๆเลยนะครับ
แม่นตัวใหญ่เต็มหัวเลยตัวแต่คนอื่นบ่เห็น
อืม
นู่นน่าแปลกว่า
ครับ อืม
ตัวเลขบนเลื่อนล่างเป็นตัวเลขเป็นตัวสีดำน้องหัวเพิ่นขาวเนาะ
ครับ
ตัวเลขตัวสีดำตัวใหญ่เลยเต็มหัวมันเกินนะ
อืม
แต่บ่มีใครเห็น
โอ เลขโพอยู่หัวมกทายก
เพิ่นนิมิตให้เห็นเนาะเพิ่น
ครับ
92นี่เป็นตัวเด่นบ่จ้ะ
แม่นน่ะเด่น
92
เน้นล่างพร้อม
โอ้
ตัวสามตัวนั้นเน้นบนเลยตัวนั้น
อ่ะ91นี่ตัวกันแม่นบ่
แม่นกันนี่ซื่อแม่น ที่จริงอันเห็นแค่นี้ตัวนี้กันซื่อ
ค่ะ
กันไว้ซื่อ
กัน 92นี่เน้นล่างเนาะ
ครับ
บนกันบนไว้แต่ว่าเน้นๆนี่คือล่าง
แม่น
ขันน้ำมนต์บ่มีเห็นบ่ครับม่วนนี่
แล้วก็
ขันน้ำมนต์เฮ็ดบ่
บ่ได้เฮ็ดแม่มันคือว่าบ่สำบายอยู่ก็ยังบ่อยากอันนั้นปานใด
บ่เฮ็ดละ ครับเอาแคนๆนี่ละ
แต่ สองตัวบนก็เน้นคือกันสองตัว
นี่บ่
57 57
อ๋อ57
แม่น
อ่ะตัดมา57เนาะ57บน เน้นเน้น เด่นเลยนะ
มักนำบ่
มื้ ออื่นนี่จักโมง
ทอดกฐินน่ะบ่พ่อคือว่าฉันเช้าแล้วก็
ครับ ฉันเช้าแล้วเนาะ
ต่อเลยต่อกฐินเลย
เอาค่อยสิมาต่อยอดดอก
ครับ
ค่อยสิมาต่อยอดกฐินดอก
เนี่ยหมู่พ่อปสแม่นวลก็จะมาอยู่
ครับ
เมื่อคืนนี่เพิ่นก็มาอยู่นี่จนดึกเมื่อคืนนี่จนฮอด4 ทุ่ม 5 ทุ่ม
อืม
เนาปู่ทาง หนองคายเพิ่นมายัดถ้ำให้
ครับ
คืนนี้ มานั่นให้แบบยัดถ้ำต่อเลย
ปู่หนองคายมามันบ่
ครับ มาเมื่อคืน ก็ที่แล้วได้ก็ประมาณลูกได้นอนประมาณ5 ทุ่ม มาพามาสวดอยู่นี่กับโยมทางกาฬสินธุ์เพิ่นก็อยู่เมื่อคืนเพิ่นมาเมื่อวาน กาฬสินธุ์ทางนั้น เพิ่นก็มา เบิ่งตัวเลขที่ลูกเขียนอยู่บ่
เบิ่งจ้าเบิ่งลายมือลุงพี่นี่ล่ะ <coughs> มันค่อยขัง
นี่ล่ะแม่ เห็นบ่
จ้ะโอ้
อันใจสุดๆเลยเอ้ยเลข
แม่น
ซื้อได้บ่น้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้อันซะน้อเลขจังเลขชุดนี้
เลขมาตรงกันเลยเนาะ
ว่าสามว่าสามตัวนี่เขาเจ้ามาขายเราเลข
นั่นน่ะ
เลขตัวนี้
ผมว่าอยู่
เนี่ยนะนี่นะมันบอก
แม่นมาขายแล้ว เพราะว่าของแม่น้ำหนึ่งก็สองตัวหน้าเอ้ามีได้ยินเพิ่นว่าจั่งซั้น
อืม
สองตัวหน้า
นี่เนาะตัวเน้นเนี่ย
แม่น ที่เน้นคักๆคือวงกลมสี่เหลี่ยมไว้นั่น
อืม
ตัวนี้
92เน้นล่าง
แม่น
57เน้นบน
เอาสั้นไว้ ทายแบบนั้น
ได้แบบนี้
อืม
เอาสำหรับแนวทางตัวเลขนะครับหลวงพี่โต้งนะครับงวดวันที่16เด้อครับเอาจะหมุนให้เบิ่งตัวเลข
แม่น แต่ว่า มันเข้าบ่ทุกงวดมันเข้าได้บ่พากันเอาเนาะพ่อ
แมน
เข้าทุกงวดแม่
ต่อทุกงวด
เลขขันน้ำมนต์
แม่นขันน้ำมนต์ก็เข้าทุกงวดนี่ดีโอ้
เข้า FC ถามอยู่ อัน หลวงพี่โต้งสิเฮ็ดขันน้ำมนต์บ่ว่าซั่น
คือว่าลูกหัวจะฟื้นเพราะว่าการจะเฮ็ดขันน้ำมนต์นี่
เพิ่นว่า
มันก็เฮ็ดได้แต่จะให้มันแม่นให้มันแม่นให้มันเข้านี่มันต้องใช้กำลังจิตสูงตัวแม่
ครับ
มันเมื่อยลูกก็เลยพักก่อนมันเจ้าของก็บ่สำบายอยู่
ก็พักก่อนนั่นละ
แต่ว่าเลขชุดนี้ก็มั่นใจคือกัน เพราะว่าเห็นแล้วบางยามคืนยังได้บอกตัวเลขพอเพิ่มมันอยู่
ครับ
แต่เพิ่นไปฝันเอายามคืนว่าเพิ่นล้มงัวปาดเนื้อแบ่งชาวบ้านเต็มผู้ใดมาแจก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 เนื้อ
อืม
เพิ่นว่าโอ้แม่นแล้วเด้อเลขนี่ ถ้ามีเท่าใดพานซื้อเอาโลดเด้อเลขที่หม่อมเพิ่นเห็นว่าซั่น
อืม
เพิ่นก็มั่นใจคือกัน ว่าเพิ่นฝันจังซี่เพิ่นน้องเพิ่นรักตาติงเพิ่นฝันเพิ่นจะฝันคิ้ว
ครับ เลี้ยงศาลาเลี้ยงกุฏิไปยังไดล่ะต่ออยู่บ่
ก็รอนี่แหละพ่อ
ว่า
แม่นรอปัจจัย
ที่แรกได้ยินข่าวว่าย้ายไปจูบสีแล้วโอ้ยบ่มีผู้อยู่หั่นล่ะน้อว่ะ
บ่ไป รักษาตัวไปหาปู่ซื่อๆ
ครับ
หาปู่ชีปะขาวไป
อืม
2 คืน 3 มื้อ
ไปอยู่นั่นเป็นจั่งใดจ้ะนิมิตอันใดบ่
กันว่าได้
มีหยังแปลกๆบ่ไปกัน3คืน
มีแปลกๆบ่มีตัว
ครับ
อืม
มีก็พูดถึงว่ามีหมายถึงว่าตัวเลขนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
ตัวเลขก็บ่หนีจากนี้
วันนี้จากนี้ดอกติ
แม่น
แต่เก่า
ถ้ามักเลขวิ่งนั่น วิ่ง2ไว้โลดเด้อ
เอาวิ่ง 2ได้เลยว่าซั่น
อืม
2นี่เน้นล่างไว้โลด2เลขวิ่ง
วิ่ง2วิ่ง2เขียนวิ่ง2แล้วมานี่
วิ่งสอง
แม่น 2นี่28 29แค่นั้นเลข
เอาออกค่ะ
เอา
ที่ว่าจะมา
ที่เอาห้อง
ที่
เอา
ว่าจะมาล่าง
เพราะว่าอันนี้
เอาเขียน
เราเขียนเน้นละสองนี่ล่างวิ่งสอง
แม่น
มีครูอยู่บ่2นี่
มีก็92 82อ่ะวิ่ง
โอ้ 92 82เท่านั้นเนาะ
แม่นแค่นั้น
วิ่ง
วิ่ง2
สอง
ล่าง
ล่าง
ล่างอย่างเดียวเลย
ล่างอย่างเดียว เอาเลขสอง
92 82
82เนาะ82นี่ก็เป็นตะมาล่างแม่นบ่
แม่นที่ว่า จะมาได้ที่ว่าวิ่ง2ไว้ก็มีแค่82กับ92ที่ว่าจะมา
อืมนี่ อันตัวนี้ตัวเด่นเน้นแล้ววัน ดึงออกมา
เห็นแล้วพี่น้องเห็นบ่
แม่น
เห็นคักบ่
457 3ตัวบน92นี่ เน้นล่าง91เป็นตัวกัน57เน้นบน
แม่น
ส่วนสำหรับเลขวิ่งเลขขยันวิ่ง2ล่าง
แม่นถ้าจะจับคู่ใส่ก็คือ92 82
ค่ะ
ครับ
แค่นั้น
92 82ล่าง
แม่น เลขบ่หลายตัวพร้อมนี้
ค่ะ ก็สิมีเท่านี้แม่นบ่อาจารย์โค้งสุดท้ายมีอีกบ่
แม่น แม่นก็ว่าเน้นเน้นแล้วแม่
เน้นแล้วเนาะ
แม่น
เน้นแล้ว
เพราะว่าหลังจากกฐินมื้ออื่นลูกก็สิบ่ได้อยู่ รับกฐินแล้วลูกก็สิไปประมาณ10มื้อไปธุดงค์
ไปใส่ละบัด
ไปธุดงค์พ่อ
ธุดงค์
ธุดงค์
ไปประมาณ10มื้อ
ครับ
ก็จะกลับขึ้นมาใหม่
เนาะไปธุดงค์กลับขึ้นมาหาลังเทื่อได้เด็ดๆเนาะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง